สวัสดีเช้าวันหยุดครับทุกคน ตอนนี้ด้านนอกนะครับหิมะตกเราก็จะพาไปเดินดูฟาร์มนะครับที่มีหิมะปกคลุมนะครับ ว่า มันจะสวยสักแค่ไหนกันเชียวนะไปเราไปดูดีกว่า ตอนนี้ก็ หิมะตกเลยไม่โฟกัสหน้าด้วยนะครับเพราะว่า หิมะตกหนามันก็จะถ่ายยากนิดนึงนะครับ นี่มาเดินมาหน้าบ้านนะครับ มาดูบนถนน แล้วก็มีหลายคนสงสัยนะครับว่าเอ้าแมวกัดกันอีก แล้วก็มีหลายคนสงสัยครับว่าที่พักผมกับฟาร์มอยู่ไกลกันไหมนะครับวันนี้ผมก็จะมาถ่ายดูนะ ก็คือนี่นะครับ อันนี้ครับอันนี้ก็คือจะเป็นบ้านพักผมนะครับเนี่ยบ้านพักผมที่ผมอยู่กันนะครับ9ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับคนแรงงานนะครับ อันนี้ก็คือฟาร์มของผม นี่ครับ ตรงนั้นคือฟาร์มนะ ใช้เวลาเดินทางไปแค่ประมาณ 3-4 นาทีประมาณนั้นครับ แล้วก็เมื่อกี้เดินขึ้นมาบนฟาร์มครับได้ยินเสียงทำงานอยู่นะครับข้างในนะครับเราจะไปดูพี่เขาทำงานกันตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งครับ พี่เขาจะเลิกงานบ่าย 3เพราะว่า เขาจะรีดนมเมื่อคืนครับเนี่ยผม ไปดู ครับ ไม่ได้นาฬิกามาด้วย บ่ายโมงกว่าครับ
นี่ข่าวถ่ายข่าวล้น
ถ่ายคนนี้
ใช่บ่ ไปซ้ายให้รถไถรถไถไปไม่ได้
ไม่ได้เลยหรอก นิ่งนิ่ง อันนี้เป็นวัวคอก10นะครับ ที่ฟาร์มจะมี4คอกอันนี้คอก10จะเป็นคอกใหม่นะครับก็คือจะเป็นดีไซน์ใหม่นิดนึงนะครับ สร้างขึ้นใหม่เลย แต่สักพักพี่เขาก็จะมาเอาวัวคอก10ไปรีดแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วก็คือได้เวลารีดนมตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยวพี่ๆก็จะมาเดี๋ยวก็จะ พาไปดูนิดนึงแล้วกัน บรรยากาศอย่างหนาวนะดูชุดผมดิ
Oh my god!
ท้าทายอากาศหนาวมากเลย พามาดูบรรยากาศฟาร์มแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรหรอกตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปถ่ายคลิปอะไรด้วยเพราะหิมะตกไม่ได้ออกไปไหนก็ดีที่วันนี้ตกเยอะก็เลยได้มีโอกาสถ่ายให้ดูนะครับ น้องอยากเข้ากล้องเหรอ เดี๋ยว ครับ เย่เย่ เย่ นะครับหัวแล้ว ใครเห็นบอกวัวน่ารักวัวน่ารักผมบอกเลยครับวัวมันไม่ได้น่ารักทุกตัวนะครับ บางตัวมันก็มีตัวดื้อบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญมันไม่ได้น่ารักทุกตัววัวไม่ได้น่ารักทุกตัวผมบอกแค่นี้แหละ แบตกล้องหมดครับทุกคน Sony ZV-E10 นะครับแล้วก็ไมค์ Deity D4O ตอนนี้อยู่ที่กับโทรศัพท์นะครับ จะพาเดินดูรอบๆถ่ายเหมือนกัน เวลาบ่ายโมงนะครับพี่เขามาละ นะครับ เนี่ย แล้วก็นี่ครับ เอาหัวรีดลงหมดละนะครับ กำลังเปลี่ยนชุดอยู่ตอนนี้ ไปพี่ไปรีดนม
เป็น ไปไหน ขายอยู่แล้วเหรอ
ถ่ายอยู่แล้วไปทำงานเลย
ชักข้าวแล้วเนี่ย ต้องถ่ายตอนนี้นมหลุด
เย่เย่เย่ พี่แสนคนดีคนเดิมครับหน้าตาคุ้นๆครับที่เล่นสกีด้วยกัน เอามาเอาด้วย ฮะ ใครผมอะ จะไปยังไง ออกมาแค่นี้ยังคิดแล้วคิดอีกอยู่
หล่อฟรีเลยนะ
<laughs> ออกมาแค่นี้ยังคิดแล้วคิดอีกอยู่จะเอาไปดีไหมเนี่ย
อยากได้ทีมากเหรอ
ได้เวลาทำงานครับทุกคน อุ้ย ได้พี่ ไป <laughs> อยาก แก้ว อันนี้ครับ เนี่ยครับพี่ก็จะรีดนมต่อไปนะครับ สู้ๆพี่ชาย เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นทางด้านบนเหนือไปทาง บ้านของ เจ้าของฟาร์มนะครับเราจะเดินไปข้างบนเจ้าของฟาร์ม จะขึ้นเนินเขาไปนิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นบ้าน เจ้าของฟาร์มนะครับ ก็คืออยู่ทางด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เราก็จะมองเห็น ฟาร์มแล้วก็ที่พักของเรานะครับอยู่จากข้างบนนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับวันนี้แล้วก็ ถ้าหากผิดพลาดประการใดพูดไม่ค่อยเก่งประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็เพราะว่า เป็นมือใหม่มือใหม่จริง ๆ เลยนะครับ ไม่ค่อยปกติไม่ค่อยพูดหน้ากล้องนะ ก็ จะพยายามถ่ายเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปที่ไหนก็จะพยายามถ่ายเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ thank you for your kind attention ครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผม บ๊ายบาย